เขาลูกนี่เขาถามว่าปีเนี่ย
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่บ้าน
16 ปี
มาร์คจิรพันธ์
15
พระเอกเสียงรอร้องอีสานมิวสิก
นะครับ
สุดๆล่ะ
แต่สมัย
ตะกี้เนาะ
ลำใหม่ๆตินี่
เจ้าของมาในอันซอยไป
อุ้ย ตอนนั้นก็15 ปีเองตอนนี้จะ 30
ลงมาอีก
อารมณ์ยิ่งใหญ่นี่ก็แม่นตินี่
เนี่ย
<laughs> โอ้
ไว้การหลายคืออย่างเด้อตะกี้ของนนท์
อันตัวนี้แม่นบ่นี่ตัวจริงบ่นี่
ตัวจริง ว่าบ่ได้เด้อ30มื้อเต็มมัดเด้อว่าบ่ได้เด้อนั่นน่ะ
พูดนี่เนาะ
ตะกี้
โอ้ยมาร์คจิรพันธ์ราศีก็ คักแล้ว
อันนี้ในบ้านอยู่นี่ล่ะแต่ว่าหมองจอดรถหมองจอดนั้นก็เป็นบ้านสวนก็อยู่ข้างนอกเป็นบ้านสวนอีกหมองนึงเป็นตะนางกินเหล่านี้เลย
เออ พูดเด้พูดเด้
เป็นบ้านสวน
มาใส่มาใส่
เอาตะกี้กับหมอลำมันหมอลำเงินล้านบ่ตะกี้
เป็นบ้านสวนเป็น
อันนี้อยู่บ้านพี่มาร์คนะครับ
เอาจะบอกไฟมามาจะบอกมันมาเลย
พระเอกมาร์คโอ้ยพี่มาร์คมา
ฮัลโหลครับ
เดี๋ยวเดียวให้หรอก
รุ่นเดียวกันกับนนท์นี่ล่ะ
แต่ละโดดไป ไหน
มาทีมงาน
เอ้ยถอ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 ย
หลายคนครับพี่น้องครับ
โยนไปครับแล้วเอง
ถอยถอยถอยแล้วก็ถอยแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวตรงมาถอยถอยแล้วก็
แม่พระเอกมากะ กำลังเฮ็ดแนวกิน
นั่นบอก
แม่ว่ายังสวยๆอยู่เดิพี่น้อง
สวัสดีครับเนี่ย
<laughs> ขออนุญาตเด้อแม่เด้อ
โยนไปครับนั่งเอง
ถอยมาแล้วก็ตรงไป
ครับผม
เลี้ยวใส่เด้อ
ปูสาดบ่เฮา
เออนั่นน่ะตรงไปแล้วมีผู้ไปครับตรงเข้ามาแล้วก็เลี้ยวใส่ตามถนนแหละแล้วมีผู้ไปครับ
ตัว
คุณหนุ่มเคยอยู่ร้านเรา
ก็สิวุ่นวายจักหน่อยนะครับ
อันนี้ว่าท่านโดดนะอันนี้ปีไก่เนี่ยไปไหนสวนน้องไม่บุญ
อันนี้แหมชุดนี้ใครเนี่ย
อันนี้ชุดพี่รัก
ทำไมผอมจัง
พี่มาถ่ายร้านคำไหม
โอ้ยแต่กี้ผู้น้อยๆเองเด้อ
เอียงก่อน
เคย เคยแบบว่าคุณลุงอยู่ร้านล่างช่อง
บอกบ่เคย อันนี้ไม่ใช่นิ้วแตง หนาเอ็งสิหรือจะสูตัวนี้มันเป็นอะไร
ตะกี้เพิ่นก็ไล่ดังมาคมเนาะตะกี้ไหม
หน้าอย่างนี้เลยพี่
ว่าตะกี้ก็ไล่ดังมาคมเนาะ
อันนี้ปีไก่เลย
สีเขียวมันแบบว่ามันเป็นน้ำชาสี แบบกินแบบไอ้นั่นเลยกินแบบ
จริงๆ
ยาว
ตึกเนี่ยกินไปนะ
กี่เนาะตึกแหปะ
เจ้าที่ผมนอนเสีย
ตึกแหเจ้า
ตึกแค่
ใส่ส่งให้ตึกแหเนาะ
เห็นเนาะ ไข่โม่อยู่เนาะ
อยู่มันแต่งเนื้อ
ใส่ส่งให้ตึกแห
โอ้ยบ่เบิ่งดอกบ่เบิ่งบ่ไอ้จะมาซ้ายเถี่ยยังไง เฮ็ดเอเลี่ยอยู่จะมาซ้ายเถี่ยยังไง
เนาะไข่โม่ใส่สีขาวเนาะ
เอียงเกาะแล้วว่าเอียงเกาะเอลี
เฮ็ดเอเลี่ยอยู่จะมาซ้ายเถี่ยยังไง
คืออย่างวะ
เอลีมันเปียเนี่ย
เอเลี่ยกับเปียเนี่ย นี่ทุกคนเลย นอนสั้นเราพยายาม ตำถั่วแล้วก็ทอดไก่แล้วก็นึ่งปลา ไปซื้อเบียร์ก่อน
หม้องอยู่อู่นอน เอ้า เบิ่งข้างบ้านพี่น้อง นี่รถเพิ่น นี่
เอื้อมบ่ เอื้อมเนี่ยเนาะ
เออ แม่น เอื้อม
ไปไหนมาไหน
อันนั้นกูเดี๋ยววะ ก็เลยนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งแบบเล็กๆ น้อยๆ มายามบ้านมาร์ค จิรพันธ์ เบิ่งบรรยากาศ โอเคนะครับพี่น้อง ฝากพี่น้องติดตามคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย